สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ มาพบกับช่องพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะคะ วันนี้แม่ควานก็จะพามาดูพ่อวิธีการล้างแผลของพ่อใหญ่นะคะ วันนี้นี่นะคะ
อ่ะ
นะนี่นะคะ คุณพ่อนึกพ่อใหญ่นึกว่าคุณพ่อจะเอาน้ำมาให้ทานนะคะ หิวน้ำหรือเปล่าพ่อใหญ่ นี่นะคะ ก่อนการล้างแผลของพ่อใหญ่นะคะกำลังเตรียมนะคะ หิวน้ำนะคะพ่อใหญ่หิวน้ำนะคะ นี่นะคะ คุณพ่อกำลังไปตักน้ำนี่นะคะ ตักน้ำโอ่งให้กับพ่อใหญ่ทานนะคะ นี่ เนื่องจากว่าน้ำตรงที่ที่แม่ควานอยู่นะคะ มันไหลไม่เพียงพอนะคะ ไหลเป็นเวลานะคะ คุณแม่คะเราก็ต้องเปิดใส่โอ่งไว้ให้กับพ่อใหญ่ได้ทานนะคะ นี่ตอนนี้พ่อใหญ่ก็ทานอ้อยนะคะ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวล้างแผลให้กับพ่อใหญ่นะคะ คุณแม่คะ นี่นะคะ
เอา
ต้องใช้น้ำสะอาดนะคะ น้ำสะอาดล้างบริเวณแผลของพ่อใหญ่นะคะ
เอาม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 า ดูน้ำเหรอ
นี่นะคะ หิวน้ำนะคะพ่อใหญ่หิวน้ำนะคะ คุณแม่คะ
เออป้า
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นพ่อใหญ่ หิวน้ำนะคะ คุณแม่คะพ่อใหญ่หิวน้ำ นี่นะคะ
จากตัว กินไปรอบนึงเลย เอามาปวดมาเนี่ย หมดเกิดมาเดินดู ไอ้ง่อยละอ้อจามตอนกินมะขามกินน้ำดี
คุณพ่อบอกว่ากินมะขามกินน้ำดีนะคะ2 รอบแล้วนะคะ วันนี้2 รอบแล้วนะคะ
กินน้ำ
อิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะทำการล้างแผลของพ่อใหญ่เลยนะคะ
น้องมีน้องอยู่วันนี้น้องนิดหนึ่ง
คุณพ่อบอกว่าวันนี้มีหนองอยู่น้อยนิดนะคะนิดนึงนะคะวันนี้
แรกก็หายบวมขึ้นเยอะเลย
หายบวมขึ้นเยอะเลยนะคะคุณพ่อบอกว่าหายบวมขึ้นเยอะกว่าเก่ามากๆเลยนะคะ
ดีขึ้นเยอะ แต่กลัวจะนี่ ที่แผลออกมาบาดแผลนี่ เอา หยิบมา
นี่นะคะ
มา
นี่นะคะแม่ๆคะบริเวณที่พ่อใหญ่เป็นแผลนะคะจะมีรูนะคะมีรูท่อสลิงนะคะจะมีแผลอยู่ข้างในนะคะจะมีหนองไหลออกมานะคะคุณแม่คะ
เอา
นี่นะคะใช้น้ำเกลือล้างนะคะ ใช้น้ำเกลือ ล้างแผลให้สะอาดแล้วก็ใส่ยานะคะคุณแม่คะ
เอา
ตอนแรกก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะล้างขี้ดินออกจากบริเวณแผลนะคะ
มาแล้วน้อง
ห ลังจากนั้นก็ใส่น้ำเกลือนะคะ
เอาวันนี้มีน้องเนี่ย
วันนี้มีหนองนะคะคุณพ่อว่ามีหนองฉีดน้ำเกลือเข้าไปหนองพุ่งออกมาเลยนะคะคุณแม่คะ
มานี่มา ฉีดมาแล้ว ฉีดมา ฉีดมา เอา
นี่นะคะ
หมูกินอีกมานี่เร็วมา
มาแล้วมาแล้วพ่อยายจะได้หายเร็ว
เร็วหายได้หายเร็ว
จะได้หายนะพ่อยาย
เอา
แต่งสั่ง ไอตอนไหนล็อกนองเนาะ
กล้อง ไอ้กล้องอะไรบอก
ต้องอันนี้เรื่อยๆเบียร์ปิดเบียร์กับปิดลง
เดี๋ยวรูมันจะหนีบแล้วรูเริ่มหนีบแล้ว มา
โดนแล้วลืมก่อน
เอ๊ะ เอา
นี่นะคะก็ใส่ยาลงไปนะคะล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วก็ใส่ยาลงไปนะคะคุณแม่ค่ะ
ไปดูเลย
แป๊บ
เสพนะคะ คุณพ่อบอกว่าพ่อใหญ่น่าจะเสพนะคะ
แป๊บนึง
หันไปหันมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ยาเสร็จแล้วตอนนี้จะป้ายครีมไว้นะคะ ป้ายครีมไว้นะคะ ป้ายครีมนะคะ ยาครีมดีมากๆเลยนะคะ คุณแม่คะยาครีมนี้สมานแผลดีมากๆเลยนะคะ
สมานแผลหายเร็ว
นี่นะคะ
ไม่หายากครับยานี้
ยานี้หายากมากๆเลยนะคะ
นอกจากคุณหมอ ต้องขอคุณหมอถึง คุณหมอนิ่มไว้ครับ มาเร็ว
แล้วใส่ยาแล้วพ่อใหญ่
ใส่ยาแล้วเร็ว อ๋อ
นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ ใส่ยาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คุณแม่คะ <coughs> นี่นะคะ วันนี้ก็ได้ทำการล้างแผลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะพ่อใหญ่ก็ให้ความร่วมมือดีมากๆนะคะ นี่นะคะ ช้างตกมันที่นิสัยดีและก็ให้ความร่วมมือกับแม่ควานกับพ่อควานมากๆเลยนะคะ วันนี้แม่ควานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ